ท่านผู้ฟังคะกรมฝนหลวงและการบินเกษตรเริ่มปฏิบัติการดัดแปรสภาพอากาศบรรเทาปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM สองจุดห้า ปีนี้มุ่งลดผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนและส่งเสริมการท่องเที่ยวช่วงปลายปีติดตามได้จากรายงานค่ะ
ปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM สองจุดห้า เป็นอีกเรื่องที่รัฐบาลให้ความสำคัญและกำหนดให้เป็นวาระแห่งชาติ เพื่อหวังจะช่วยยกระดับวิถีชีวิตของประชาชนในทุกมิติ โดยเฉพาะสิทธิขั้นพื้นฐานอากาศสะอาด กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ขับเคลื่อนการแก้ปัญหาอย่างจริงจังในทุกด้าน ทั้งการลดการเผาเพื่อแก้ปัญหาฝุ่น PM สองจุดห้า จากภาคการเกษตร และดำเนินการเชิงรุกในการดัดแปรสภาพอากาศเพื่อบรรเทาปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM สองจุดห้า ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นายอามิน มะยุโซะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่า ได้มอบหมายให้กรมฝนหลวงและการบินเกษตร จัดตั้งหน่วยดัดแปรสภาพอากาศ ปฏิบัติภารกิจบรรเทาปัญหาฝุ่นละออง โดยทำการติดตามสถานการณ์และดำเนินการดัดแปรสภาพอากาศ ด้วยเทคนิคการลดอุณหภูมิชั้นบรรยากาศผกผัน การโปรยน้ำแข็งแห้งเพื่อระบายฝุ่นละออง และการปฏิบัติการก่อเมฆเพื่อช่วยดูดซับฝุ่นละออง บรรเทาปัญหาฝุ่นละอองในอากาศ ไม่ให้กระทบต่อการดำเนินชีวิตของประชาชน โดยเริ่มปฏิบัติการแล้วตั้งแต่วันที่ สาม ธันวาคมเป็นต้นมา
ในนามผู้บริหารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ผมให้ความสำคัญและห่วงใยต่อสุขภาพของพี่น้องประชาชน ปรารถนาจะให้ทุกท่านมีคุณภาพชีวิตที่ดี สามารถท่องเที่ยวไปในทุกที่ได้อย่างมีความสุขและได้รับอากาศที่มีคุณภาพ โดยพร้อมสนับสนุนอุปกรณ์และเครื่องมือให้เพียงพอต่อการทำงานจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย
ด้านนายราเชนศิลปะรายะ อธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตร กล่าวว่า การดัดแปรสภาพอากาศ เพื่อแก้ปัญหาฝุ่น PM สองจุดห้า มุ่งเน้นในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ปริมณฑล ภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งการปฏิบัติการดังกล่าว วางแผนการทำงานร่วมกับบริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทย จำกัด ในการกำหนดขอบเขตพื้นที่การบิน ระดับความสูง ช่วงเวลาการบินตามกฎการบินสากล และจะปฏิบัติภารกิจอย่างต่อเนื่อง เพื่อบรรเทาสถานการณ์ฝุ่นละออง
กรมฝนหลวงและการบินเกษตรได้เริ่มตั้งหน่วยดัดแปรสภาพอากาศประกอบด้วยหน่วยอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และหน่วยจังหวัดระยองวางแผนการปฏิบัติการบรรเทาปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ตั้งหน่วยจังหวัดขอนแก่นวางแผนการปฏิบัติการ บรรเทาปัญหาฝุ่นพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตั้งหน่วยจังหวัดตากหน่วยจังหวัดพิษณุโลกวางแผนปฏิบัติการบรรเทาปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กพื้นที่ภาคเหนือโดยการปฏิบัติการดัดแปรสภาพอากาศ ได้มีการวางแผนการทำงานร่วม กับ บริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยจำกัดเพื่อกำหนดขอบเขตพื้นที่การบิน ระดับความสูงและช่วงเวลาการบินตามกฎการบินสากล
การดำเนินการเชิงรุกของกรมฝนหลวงและการบินเกษตร แก้ปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM สองจุดห้า ในปีนี้ เชื่อว่าจะสามารถลดการเกิดฝุ่นละอองขนาดเล็กลงได้มากกว่าปีที่ผ่านมา เพื่อลดผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน และส่งเสริมการท่องเที่ยวช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่อย่างมีความสุขภายใต้อากาศที่สะอาด ชวนันท์มาลี รายงาน